เอาเฮ้ยสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะครับอยู่ผมกับช่องเต้ MC นะครับผมวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Minecraft ทายนั่นเองนะครับผมงงดิงงดิอยู่ดีๆกูทำได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงตัวเองเหมือนกันแต่เดี๋ยวกูเอารูปเหี้ยใครมาเนี่ยไอ้สัตว์เปลี่ยน นี่เฟี้ยวกว่าเยอะไอ้สัตว์เหี้ยกว่าเดิมอีกโอเคนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญ2คนนั่นเองนะครับที่มาจัดเล่นเกม Minecraft ทายนั่นเอง โอเคจัดไป Let's go มีใครบ้างครับไปดูเลย
เหมือนมึงเหวออะ
เอาสวัสดีครับผมเฮียอ๋องครับเฮียอ๋องมาว่าวครับผม
เฮ้ยผมมาเฮียออกมาว่าวแล้วคุณอ่ะ
เฮียอ๋องพารวยก็ได้ครับพี่วันนี้ผมก็จะมาแข่งขันกับ Minecraft ไทยนะครับก็ว่างจัดนะครับผมแล้วพี่มาทำอะไร
โอ้โหว่างเหมือนกันนะผม
ครับพี่โอเคครับพี่ โอเคไหมครับพี่ พี่ไหวป่ะเนี่ยพี่ ผมน่ะโหดสุดแล้วนะพี่ พี่รู้ป่ะเนี่ยพี่
พอได้เลยไอ้เหี้ย คนแรกที่จะทายก็คือคนนี้ครับผม รู้สึกไงรู้สึกไง
ผม
รู้สึกไงรู้สึกไงบอกผมได้นะครับ
ก็ รู้สึก กันกระดอด้วยเกิด
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยผมเห็นรูปเนี่ยผมนึกถึงนี่เลยไอ้เหี้ย
ถึงใครพี่
เอ้ยมันชื่ออะไรว่ามันชื่อ
นี่เดี๋ยวผมตอบแล้วชื่อ กัญชา
กัญชาเหี้ยอะไรโอ้โหเย็ดเข้ชื่อกัญชาบ้าเลยอ่ะเฉลยดิยังไม่เฉลยครับผมตอบผิดไปก่อนแล้วกันก็คือผิดนะครับผมชื่อเหี้ยชื่อกัญชามึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยอยากดูกัญชาอยากดูยาบ้าหรืออะไรตะไบ
เฮียนี่แม่งพูดไม่รู้เรื่องไว้พี่
ช่างเขาเถอะครับก็ผิดก็คือผิดไอ้เหี้ยคนนี้อะไรชื่อกัญชาไอ้สัตว์แม่งหิวยาบ้าเลย
มาไงเนี่ยครับพี่แต่มันชื่อกัญชาจริงนะ
กัญชาเหี้ยอะไรโอ้ลำโกชิบหายเลย
อะไรคือลำกูวะพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ ไอ้เหี้ยแม่ง
พี่เล่นไม่เป็นไรพี่อย่าเล่นเลยนะพี่เสือ
ครับครับโอเคครับอ่ะกูตอบเลยกัน กัทา
คาถาเฉย
เป็นคำตอบที่ผิดครับผมโอ้โหใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
กัญชาเพทูวิน
เพทูวินเฮียอะไรของมึงเนี่ยพี่เสือเฮ้ยพี่อ๋องโอ้โห
เฮียกูนึกไม่ออกอ่ะเฮียว่าใครอ่ะ
ผมจำได้ละ ใบหน่อย one to pay ครับผม กูตอบเลยไอ้เฮียโลกา one to pay
โอ้ มันต้องคนนี้ไอ้เฮียขัดทา
เฮ้ยเป็นคำตอบที่ตอบมา พูดได้หมดดิ
ขัดทาเวนทูเพ
เจ้ย
ว้าย
ไอ้เหี้ย
โคตรเฟี้ยว
ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเอาก็คือไอ้เหี้ยคือโลกาคือกูผิดเลยไอ้เหี้ยก็กูผิดดีโลกาพ่อไงและไอ้เหี้ยอ๋องก็ผิดด้วยนะไอ้สัตว์
เอ้าเฮียกูผิดได้ไง
ขัดทาพ่อมึงไอ้เหี้ยมันชื่อขัดชาโอ้โห
ไอ้แม่งใกล้เคียงมากแล้วมึงก็เฉลยนะ
เอาไอ้สัตว์โอเค ก็ให้แล้วกันโอ้โห มึงให้ไอ้เหี้ยอ๋องได้ไงวะไอ้สัตว์กูไม่เข้าใจเลยกูงงว่ะพี่เสือ กูตัวเองผมให้แล้วกันไอ้เหี้ยบอกแม่งใกล้เคียงแบบใกล้เคียงมากๆไอ้เหี้ยกูนึกว่าขัดทาที่ไหนได้ขัดชายเหี้ยโอ้โหก็ไปครับ1คะแนนครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมบอกคะแนนก่อนแล้วกันนะครับก็มึงไม่ต้องบอกโอเคครับผมก็ คนต่อไปจัดไปเลยครับผมเดี๋ยวมีหน้าจัดไปอีสัตว์เด้ต้องถัดไป
พี่ได้สูงพี่อย่าพูดนะพี่
และคนที่2คนนี้นะครับก็คือคนนี้ครับผมงงดีใครโหสมัยก่อนอะดังมากๆไอ้เหี้ยประมาณ90นะไอ้เหี้ยกูยังไม่เกิดเลยไม่ใช่ครับ
งองแงงงองแงงในชีวิตเธอ เธอเอาไป
เชื่อว่า ตัวเปิดตัวเปิด
อ่ะนี่ครับใครครับ
ไอ้เหี้ยแต่ก่อนอะมันดังมากสองคู่หูแต่กูลืมแล้วว่าใคร
ใช่กูก็ลืมแล้วใครมีเฮียอ๋องไอเฮียหรอ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยรอพ่อมึงอะไอ้สัส
เฮียเอาไงดีวะ เฮ้ยคิดไม่ออกว่ะคนนี้แล้วกัน ยังกู
อยู่ดีดันรวยเหมือนกูถูกหวยมึงบอกกูขอตังค์พ่อแม่ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรหัวควาย
ยังกูเหี้ยอะไรโอ้โห ยังกูที่ไหนเนี่ยกูถามหน่อยดิสัสนะ
นั่นน่ะดิเฮียมึงยังกูที่ไหนเนี่ยสัตว์ผิดก็ผิดสิอ่ะมึงตอบมั่ง
ว่านะว่านะว่านะ
ยังกู
อยู่ดีดันรวย
แล้วกูตอบเลยด้วยกันมามังกี้เฮ้ยเฮียมึงตอบถูกได้ไงอ่ะเอาไอ้เฮียก็คือชื่อพี่เอ็มไง
โคตรเฟี้ยวเอาไปหนึ่ง
สลีดคายบ้างหน่อยเฮียโอเคก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมโอ้โห easy มากเฮียตีเสมอไปไอ้เฮียเฮียอ๋อง1ไอ้สัตว์แล้วพี่เสือ1โอ้โหต่อไปครับรูปที่3เลยครับผม
มันเป็นคุยอะไรของมันวะ อย่าพูดดังเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันขับกลับมา มันมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
และคนที่3นะครับก็คือคนนี้ครับผมงงไอ้เหี้ยมึงรู้ไหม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 รู้ไหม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 ฮะกูไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
มาเอาดีๆดิเหี้ยกูอยากรู้ว่าพวกมึงอ่ะรู้ไหมฮะกูถามนะกูถาม
ไม่แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
นั่นเดี๋ยวมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย พวกมึงอะเป็นอะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ยสองคนเนี่ยมึงไงด้วยโอเคโอเคเนี่ยมึงรู้จักไหมแบบมีพี่เอ็มแล้วอะไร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 ตะไบกันไกลแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะเหี้ยเนี่ยมันดีดเหี้ยของเขาไอ้ มึงคิดดีๆดิคิดดีๆฮะมึงคิดวิเคราะห์อิสแยะแยะนี่แม่งมีคิดวิเคราะห์อิสแยะแยะด้วยอิสัตว์นรกเอ้ย
เฮ้ยมึงคิดดิเฮ้ย
ไม่บทกูเฮ้ยให้กูคิดใช่ไหม
กูคิดไม่ออกอะมีพี่เอ็มอะไรนะ
มีพีเอ็มมีอะไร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 กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเสี้ยนยาไอ้สัตว์
ชัวร์พี่ชัวร์อ่ะตอบเลยแล้วกัน ยังกูไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรหัวควาย
ไอ้เหี้ย กูรอมันตั้งนานเนี่ยไอ้สัตว์ยองกูเหี้ยอะไรมีพีเอ็มก็ต้องมีพี่กายโอ้โห เฮ้ยมึงตอบได้ไงวะกูรู้ไอ้ โคตรเฟี้ยวเอาไป
พอเลยหยุดพอ นะพอได้แล้วไอ้เหี้ยมึงพอด้วยจ้ะนะโอเคครับ โอเคก็นั่นเป็น2คะแนนแล้วนะครับพี่เสือเหี้ยมึงเป็นเหี้ยดีเหี้ยอะไรนะไอ้สัสเหลือคนสุดท้ายแล้วนะคุณต้องตีเสมอให้ได้นะคุณต้องตีเสมอให้ได้นะ
ครับพี่เสือไอ้เหี้ยนี่แม่งดีดยาชัวร์
ยาคูดิดูทรงแม่งไอ้เหี้ย อ่ะ จบแล้ว เป็นไง สนุกไหม ฮือฮาไหมงงไหมทำไมกูตัดจบเอ้ากูขี้เกียจทำ ไอ้เหี้ยขี้เกียจที่อะไรขนาดนั้นก็กูเหนื่อยโอ้ โคตรขี้โม้เลยกูเนี่ยถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไลค์แต่ถ้าชอบกดไลค์แต่ไม่ต้องกด sub แต่ถ้ากด sub แล้วไม่ดูก็อย่ากด sub เลยได้ไอ้เหี้ย